ครับผมชื่อณัฐวัฒน์ลุงเจริญเสรีชัยครับชื่อเล่นชื่ออ้วนครับ ที่นี่ตำบลพวาอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีครับ
ค่ะ แล้วก็ที่นี่ปลูกทุเรียนอะไรอะคะ
ปลูกทุเรียนหมอนทองครับ
หมอนทองใช่ไหมคะ แล้วก็ที่นี่เอ่อกี่ไร่อะคะเนี่ย
สิบสามไร่ครับครับ
สิบสามไร่ กี่ต้นคะทุเรียน
อยู่เกือบสามร้อยต้นครับอายุหกปีอยู่ประมาณแปดสิบต้น
เกือบสาม อ๋อ
แล้วก็อายุสี่ปีอีกประมาณร้อยต้น
แล้วตอนนั้นที่เอามาทดลองใช้สองชุด
ครับ
ใช่ไหมคะ แล้วทำไมพี่อ้วนถึงกล้าเปิดใจใช้อะคะ ไม่กลัวเหรอคะ
ก็ ก็ผมถามกักดูกักก็เป็นญาติกันไงเขาก็เลยบอกว่า
อ๋อ ค่ะ
น่าดีเขาว่าดีพี่อ้วนดีงุ่นงี้ผมก็เลยทดลองใช้สองชุดก่อน
อ่าการเปลี่ยนแปลงเป็นไงบ้างคะ
อ่า ก็ใช้หลังหลังจากใช้สิบวันก็โอเคนะสีสีใบเริ่มเปลี่ยน
เห็นอะไรบ้าง ค่ะ อืม อืม
แล้วก็ใบก็เริ่มสวยงามขึ้นผมก็เลยก็ชอบครับติดใจ
อ๋อ อันนี้คือจากแค่สองชุดเอง
ฮะ ครับสองชุดแรกครับ
นะคะแล้วหลังจากนั้นก็คือสั่งต่อ
สร้างเป็นเป็นโปรเลยครับเป็นชุด
อ่า ค่ะ ตอนนั้นต้นต้นทุเรียนอายุประมาณสักเท่าไหร่คะ
ที่ผมใช้อยู่ประมาณสี่ปีครับ
ประมาณสี่ปีใช่ไหมคะก็คือพอใช้แล้วปุ๊บเนี่ย
ฮะสี่ปี
พอเห็นผลแล้วก็ใช้ต่อเนื่องเลย
ครับ
ผลผลิตตอนที่ก่อนใช้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ก็ได้ไม่เยอะเท่าไหร่เพราะทุเรียนเริ่มมีลูกนะแล้วก็ได้ไม่เยอะเท่าไหร่
อ๋อประมาณคือไว้ปีแรก อันนั้นไว้ปีแรกใช่ไหมคะ
ปีสองครับปีสองที่เริ่มใช้
อ่า แต่ว่าตอนที่ทุเรียนปีแรกอ่ะ พี่อ้วนเก็บไว้ได้สักกี่ลูกคะตอนนั้นต่อต้น
ปีแรกผมไว้อยู่ประมาณแปดลูกถึงสิบลูกฮะผม
แปดลูกถึงสิบลูกค่ะ
ฮะ และปีสองก็ประมาณสามสิบและปีสามประมาณแปดสิบครับปีสาม
ปีสามก็คือปีที่ผ่านมา
ฮะใช้แล้วใช้คู่หูแล้ว
อ๋อ ใช้คู่หูแล้วก็ไว้ได้แปดสิบเลยก็คือมันจะเพิ่มขึ้นจากด้วยอายุของเขาด้วยใช่ไหมคะพี่อ้วนอ๋อ
ครับแปดสิบ ครับอายุของอายุต้นทุเรียนด้วย
อ่า แล้วตอนนี้แบบให้เปรียบเทียบเดี๋ยวระหว่างก่อนใช้กับหลังใช้ว่า ไม่ว่าจะเป็นลูก หรือว่าเป็นขนาดหรือจะเป็นน้ำหนักหรืออะไรเป็นยังไงบ้างคะพี่
ก็
อ่า
หลังจากใช้คู่หูแล้วน้ำหนักจะดีขึ้นและรูปทรงจะสวยจะสวยจะสวย
ค่ะ
มันจะได้เบอร์กองเยอะ
อ๋อ ค่ะ แล้วอย่างเรื่องของอ่ะโรคเอยอะไรเอยนะคะ พวกแมลงพวกเอ่อโรคต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ ลดน้อยลงครับลดน้อยลงหลังจากใช้แล้วช่วงโรคแมลงโรคศัตรูพืชอะไรลดน้อยลงครับ
อืมแต่ว่าก็ยังใช้ยาฆ่าแมลงอะไรอยู่ใช่ไหมคะ
ก็เป็นบางตัวครับ
อ๋อ เป็นบางตัว
ครับ
แต่นี้อ่า เรามาพูดถึง สิ่งที่ทุกคนอยากรู้นะคะ ว่าเวิลด์แพลนท์ช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนได้ยังไงบ้าง อ่ะในนี้แหม่มให้พี่อ้วนว่าเรื่องของการลดต้นทุน จากที่พี่อ้วนเคยใช้เอ่อกี่ตัวกี่อย่างเยอะแยะมากมาย
อ๋อครับ
แล้วก็พอหลังมาใช้คู่หูแล้วเนี่ย มันลดลงแค่ไหนคะ
ครับก่อนใช้เวิลด์แพลนท์ผมจะใช้ยาอยู่ประมาณแปดตัว
อืม
ของยาด้วยแล้วก็ไออาหารเสริมทางใบด้วยอยู่ประมาณแปดตัว
แปดตัวค่ะ
แล้วแปดตัวก็คิดเป็นเงินก็อยู่ประมาณถังละพันลิตรก็อยู่ประมาณ สามพัน บาทและหลังจากมารู้จักคู่หูเวิลด์แพลนท์
ค่ะ
ผมก็จะลดมาเหลือคู่หูเวิลด์แพลนท์หนึ่งตัว
ค่ะ
แล้วก็ยาฆ่าแมลงอีกตัวหรือสองตัวบวกไปก็อยู่ประมาณที่
อ๋อ
หนึ่งพัน ลิตรต่อพันพันต้นๆของ
อ๋อ
ของเงินครับ
ก็คือลดลงไปสักครึ่งหนึ่งเนาะโอเค
ครึ่งหนึ่งครับประมาณครึ่งหนึ่งครับ
แต่สิ่งที่เห็นแล้วแตกต่างคือน้ำหนัก แล้วก็ทรงของลูกคือสวยขึ้นแต่นี้ต้นใบ
ฮะรูปทรงทรงสวย
ก็
สวยสมบูรณ์มาก
เท่าที่เราเดินดูอะค่ะพี่อ้วน
ครับ
ใบก็ดูสวยมากเลยค่ะ แล้วก็เป็นมันเลยนะคะ
ครับ
ที่แตกใบอ่อนด้วยพร้อมกับออกดอก
ครับ ก็คิดว่าไม่กลัว
ยังไม่ร่วง อ่า ไม่กลัวพี่อ้วนทำยังไงบ้างคะในการใช้เวิลด์แพลนท์
คิดว่าครับ ผมผมจะเดินรดรดน้ำทุเรียนแล้วก็ผมก็เอาเวอร์แพนปล่อยเวอร์แพนมากับน้ำรดทุเรียนด้วย
ค่ะ อ๋อ ก็คืออันนี้คือหมายถึงว่าเป็นน้ำดันเหรอคะเป็นน้ำเบี่ยงเนาะ
อ่า ให้ ครับน้ำดันครับ
แล้วก็ปล่อยมาด้วยตามท่อนี้เลย
ครับ ครับปล่อยมาด้วยครับ
อ่าค่ะ อันนี้คือทางดิน
เป็นเป็นให้ทางดินครับ
อ่าแล้วค่ะ
และจะแตกใบอ่อนได้ดีสามารถเราสามารถเรียกใบอ่อนได้
อ่า แล้วสำหรับต้น ค่ะ แล้วสำหรับต้นล่ะคะ พี่พี่อ้วนฉีดฉีดพ่นทางต้นด้วย
ฉีดต้นฉีดกิ่งครับผมจะฉีดนอกทรงพุ่มแล้วก็ฉีดในทรงพุ่ม
อ๋อ ก็คือ
พร้อมๆกันทุกครั้งเลย
อัตราอัตราส่วนล่ะคะ อย่างเช่น อ่า ที่ปล่อยมากับดินนะ
ก็พันลิตรต่อเอ้ยพันน้ำพันลิตรต่อต่อเวอร์แพนหนึ่งชุดครับ
ต่อเวอร์แพนหนึ่งชุดเหมือนกัน แต่นี่ฉีดบนต้นนะคะ เหมือนกันไหม
ก็เหมือนกันครับ
อ่าเหมือนกัน
เหมือนกันครับ
นะคะ แล้วเมื่อกี้เราก็ถามแอบถามพี่อ้วนค่ะว่า ในการเปิดตาดอกละ ว่ามั่นใจแค่ไหนที่ในการเปิดตาดอกแล้วใช้คู่หูด้วย
ครับมั่นใจมากเพราะผมเปิดไปสามครั้งเห็นตาดอกเลย